มันจะขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ เช็ค Hybrid System แล้วก็จะมีไฟ Traction Control ขึ้น ไฟเครื่องขึ้น เครื่องหมายตกใจสองตัวนะครับ ก็ตอนนี้ก็กำลังอยู่ในขั้นตอนว่าจะทำยังไงต่อ จะซ่อมแบบไหน ซ่อมเปลี่ยนเป็น A B C อ่ะ ตอนเปลี่ยนมีแบตสามไทป์ใช่ไหม แล้วหรือว่าจะซ่อมดี
ทีนี้ตัวนี้ที่เขา string frame มาได้ก็คือว่ามีต่ำกว่า สิบสี่เนี่ยค่อนข้างเยอะครับพี่
อืม
ก็เกือบหมดเลยอะ
<laughs>
อ่า
อ่าของพี่ซ่อมได้
โอเค
ใช้ในการซ่อมได้
สรุปกันเออซ่อมไง
อ่า <laughs> สรุป อ่ะจากคลิปก่อนว่ามันพังใช่ไหมแล้วก็แนวทางเยอะแยะเต็มไปหมดเลย วันนี้พี่น้องก็เลยไปไปหามาว่า เอ๊ะ หรือเราลองซ่อมดูก่อนดี
กับอีกงานหนึ่งราคารถ
อ่า
ราคาตัวรถอย่างที่เราเคยคุยกัน
อ่า อ่า
ราคารถสองสามแสนอ่ะสามสี่แสนอ่ะ
อ่า
มันก็เลยเป็นตัวแปรอันหนึ่ง
ใช่
ว่าจะซ่อมยังไง
จริงๆแล้วใจผมอะผมอยากทำคอนเทนต์ให้ดูว่าถ้าสมมุติซ่อม ถึงมันจะเสียนะ แล้ววันหนึ่งมันจะต้องเปลี่ยน แล้วมันจะต้องเสียตังค์รอบสองก็ไม่เป็นไรหรอก แต่อยากให้รู้ว่าซ่อมอะ
มันซ่อมได้
ซ่อมได้ แล้วมันซ่อมยังไง
มันซ่อมแบบเอาจริงๆอ่ะซ่อมหลักพันทำได้ไง
เออ
อยากให้รู้ตรงนั้นด้วยไง
อ่าฮะ
แต่ตอนแรกคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ไง
ใช่
ก็ไม่รู้ก็หามาจนได้
เอออ่ะลองดูนะครับ วิธีการวันนี้ไปเจออู่ชื่อน้องแบงค์ก็อยู่ตรงสุขาภิบาลห้า ไปถึงก็น้องก็ตรวจวัดจิ้มดู
คือแบงก์เขาดีอย่างหนึ่งก็คือช่างก็ดีอย่างเขาเขาเปิดให้ดูทุกอย่างเลย
อืม
เขาวัดให้ดูอะไรให้ดูแล้วรู้ได้แล้วก็อธิบายไปเลยเห็นเห็นเรื่องจริงๆเลยไม่ไม่ต้องมานั่งปิดกันไปปิดกันมาอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ่า
เขาไม่ซีเรียสเรื่องนั้นเออก็ดีอ่ะ
แล้ว อ่า
อันนี้ทีนี้ในตัวโค้ดก็จะบอก detail จังหวะที่โค้ดขึ้นเนี่ยเขาจะ string frame มาได้ cap frame แล้วฟึบเข้ามา แล้วก็มาย่อยเฟรมออกมาว่าเฉลี่ยวินั้นนะอาจจะเร็ว แล้วก็เป็น per sec เป็นภาพทีละเฟรมก็หนึ่งวิหนึ่งวิหนึ่งวิออกมา จังหวะนั้นจะเห็นโวลต์ต่ำสุดนะพี่ ลงไปต่ำสุดก็คือ สิบเอ็ด โวลต์
อือหือ
อืม
สูงสุดของอ่าแบตเตอรี่ลูกนี้ตามเกณฑ์จะอยู่ที่ สิบหกจุดแปด แล้วก็ต่ำสุดอยู่ สิบสี่จุดสี่
อ่า
สิบสี่จุดสี่ คือ normal volt เป็นมาตรฐานจะไม่มี diff ไม่มีโหลด
อืม
อ่า สิบสี่จุดสี่ ถึง สิบหกจุดแปด ต่ำกว่านั้นคือเสีย สูงกว่านั้นคือเสียครับพี่
อืม
ทีนี้ตัวนี้ที่เขา string frame มาได้ก็คือว่ามีต่ำกว่า สิบสี่ เนี่ยค่อนข้างเยอะครับพี่
อืม
ก็เกือบหมดเลยอ่ะ
<laughs> โคดขึ้นเป็นความเร็วประมาณ สามสิบเก้า กิโลเมตรเนี่ยครับพี่ขับไปอยู่ประมาณศูนย์รอบ อ๋อ อี วี กำลังทำงานแล้วก็ตัดไปเป็นเครื่องยนต์
อืม
วิ่งอยู่ประมาณ เก้าสิบ สามสิบ สามสิบเก้า สี่สิบ ก็โค้ดขึ้นมา
อืม
ตอนนี้ที่วิ่งมาประมาณกี่กิโลลิตรครับพี่
ที่วิ่งมาเอ่อก่อนหน้าเนี้ยมันคือได้สิบสิบสิบเจ็ดสิบแปดสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดเนี่ยแถวๆเนี้ยก่อนที่มันจะเสียนะ
อ๋อครับ
พอมันเสียปุ๊บอ่า
แต่พี่ก็วิ่ง eco mode ตลอดนะ
เออพอพอพอไฟโชว์ใช่ไหมแล้วมันก็ดับใช่ป่ะพอหลังจากดับพอพอหลังจากดับแล้วอะมันวิ่งได้น้อยลงมันวิ่งได้สิบสาม สิบสี่แถวๆเนี้ย
ก็ให้มันอยู่ในประสิทธิภาพปกติเขาวิ่งได้สิบเจ็ดสิบแปดเลยเหรอ
สิบแปดกิโลลิตรเลยครับพี่ต่างจังหวัดมี
ใช่
แคมรี่เนี่ยเหรอ
บางทีใช่ครับยี่สิบก็มีครับ
อืม
ตอนนี้ของพี่คือค่าล่าสุดเอเวอเรสต์เนี่ย
อ่า
ค่าของมูของของพี่เปลี่ยนไปบล็อกหนึ่งจากสิบเจ็ดบล็อกนะครับพี่ตัวนี้ก็จะเพิ่มขึ้นมา
อ่า
นิดหน่อย
อืม
ไม่เยอะมากอาจจะเป็นสิบสี่
อืม
หรือไม่ก็สิบสี่จุดห้าอะไรประมาณนี้
อืมอืม
ถ้าเปลี่ยนตามตัวที่ว่ามันเสียนะครับแต่ตามเกณฑ์เลยคือเสียเนี่ยเพิ่งเริ่มเสียหรือว่าเสียหนักเนี่ยตรงนี้ครับอยู่ประมาณสิบสามนี่คือเริ่มเสียนะครับพี่แต่มันไปสิบสองแล้วก็สิบ สิบเลยครับลงไปสิบเลยสิบกิโลต่อลิตร
สิบนี่คือน้ำมันล้วนแล้วล่ะ
ถ้าแบบ โอ้โหหนักเลยครับพี่อันเนี้ยของของพี่ถ้าสมมติว่าในเกณฑ์ซ่อมของพี่เลือกเปลี่ยนตัวนี้ตัวเดียวก็ได้นะครับพี่
ตัวที่ฟ้อง
ตัวที่สิบตัวที่ฟ้องตัวที่สิบสองน้อยสุด
อืม
แต่ตัวอื่นมันก็ปิ่มปิ่มใช่ไหมครับ
เสื่อมครับถือว่าเสื่อมครับก็
ไอ้ที่เห็นสิบสามกว่าอันนี้นั่นก็เสื่อมหมดแล้วใช่ไหม
ใช้คำว่าเสื่อมได้เลย ใช่ใช่ครับ
อ่า
และอุณหภูมิตรงนี้ก็คือแม็กของเขาอยู่ควรอยู่ที่ ไม่ไม่เกินสี่สิบห้าครับ
อืม
อืม
อันนี้อุณหภูมิ temp สามจุดในแบตเตอรี่ครับจะถูกกระจายตำแหน่งกันหัวกลางท้าย วัดอุณหภูมิภายในแบตเตอรี่ก็จะอยู่ประมาณสี่สิบสี่องศา ส่วนตรงกลางจะได้รับความร้อนเยอะสุดครับพี่
อืม
ก็เสียก็จะเป็นบริเวณตรงกลางสิบเจ็ดก็จะอยู่ท้ายสุดหนึ่งก็จะอยู่บนสุด
อ่าโอเคอันนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะถอดเช็ค
เอ่อครับใช่ครับ
อืม
คือตัวสิบเอ็ดนี่คืออ๋อคือตัวที่มันพังแน่ๆ
ใช่
แย่สุดนะ
ตัวที่สิบบล็อกที่สิบสองครับเป็น number ที่สิบสองแล้วก็เป็นไฟสิบเอ็ดโวลต์
อ๋ออ่าฮะอ่าฮะ
คือของพี่ซ่อมได้
โอเค
ใช้ในการซ่อมได้ก็ดูผลผลที่จะ
อืม
ตามมาก็คือเป็นเป็นตัวอัตราการใช้น้ำมันเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้น
อืมแล้วสิ่งที่เจอก็คือว่า เวลามันเตือนว่าเช็ค hybrid system อ่ะ
อือฮึ
มันเตือนที่ค่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะค่า diff ของแบตที่ดีที่สุดกับแบตที่แย่ที่สุดถ้า range มันต่างกันมากมันจะเตือนมันจะ alert
อ๋ออ่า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 
อ่ะนึกออกไหมนี้เราก็ไปเจอมาว่าแบตของเราอ่ะมันมี แย่กว่าชาวบ้านชาวเมืองเขาอ่ะอยู่หนึ่งลูกคืออันนี้นี่เอามาด้วย นี่
เดี๋ยวเรามีภาพให้ดูมันจะมีเซลล์มันเรียงๆกันอันเนี้ย
อ่ะเนี่ยนี่คือหนึ่งในนั้น
คือช่างก็สันนิษฐานกันนะครับว่าริมสุดนี่มันน่าจะระบายความร้อนดีกว่าตรงกลางน่าจะระบายระบายความร้อนแย่ที่สุดแต่อันเนี้ยเราเป็นแพ็คอย่างนี้มันก็ไม่ได้กลางเป๊ะนะมันก็แบบ
อืม อืม เอียงเอียงหน่อยหน่อยเออเออ
ขยับมาข้างๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้ริมสุดไม่ได้กลางสุด
อืม
ประมาณนั้น
Than the shot, comeback car, Bangkok to Boulevard. From the east to the west, dreams never scarred. The ancient whisper streets pull me far.
Every corner a legend, I'm the brightest star. Come back hard, Bangkok the boulevard. From the east to the west, dreams never scarred. Through ancient whisper streets pull me far. Every corner a legend, I'm the brightest star. Walk marks, keep watch, my hustle on the rise. New York skyline, sharp cutting through the skies. Albanian blood screams under Albanian ties. Pharaoh levels flex when legends mobilize. East to the west, a rhythm symphony speaks. Tattered dollar bills, prayers under teak. Lantern glow melts the night to future peaks. Currency flows when my comeback car leaks. Rap roots deep in the asphalt jungles grow to my neon Buddhas.
ตัดกลับมา สรุป สุดท้ายเราก็ เราเจอแล้วเรามีแกะดำหนึ่งตัวคืออันนี้
อือฮึ
น้องก็เลยแนะนำว่าให้เปลี่ยนตัวนี้หนึ่งตัวเท่านั้น ลองดูก่อน
คือจริงๆมันมีหลายทางเลือกแต่ทางเลือกที่บอกเออเปลี่ยนอันเนี้ยอันเดียวมันก็หายแต่ว่าก็เป็นการพูดง่ายๆซ่อมที่ถูกที่สุดอะใช่ไหม
อ่า ใช่
อืม
คือวิธีการคือคือเคลียร์แบตออกให้ได้มากที่สุด ใช้แบตจนแบบเปิดเปิดพี่น้องก็เห็นใช่ไหมเปิดจนแบบรถดับเลยอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
อ่า เสร็จปุ๊บเอาแบตออกมาแล้วก็จิ้มวัดโวลต์
อืมอืม
ว่าเท่าไหร่ใช่ไหมไอ้อันเนี้ยมันอยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่ง
ตอนที่วัดแบบอืม
ตอนที่วัดออกมาเจ็ดจุดหนึ่ง เสร็จปุ๊บ ส่วนค่าที่ดีที่สุดอ่ะของ
อันนี้วัดเอามิเตอร์มิเตอร์จิ้มเลยใช่ไหมอืมอืม
จิ้มซ้ายขวาไอ้อันที่ดีที่สุดอ่ะมันคือ เจ็ดจุดห้า
อืมอืมอืม
เจ็ดจุดห้า นิดๆ แล้วก็อ่า เจ็ดจุดหนึ่ง เนี่ย ตัวที่ดีกว่านี้คือ เจ็ดจุดสองเก้า สองแปด อะไรเงี้ย
อ่าฮะอ่าฮะ
อ่าตอนแรกไอ้ เจ็ดจุดสอง ก็จะไม่เอาหมดเลยก็
ก็ได้
ก็ได้ก็คิดอย่างนั้น
อ่า
แต่น้องบอกว่าลองเปลี่ยนอันนี้ดูก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาวัดค่ากันว่าตอนจบเราชาร์จไฟเข้าไปเต็มอ่ะทั้งหมดอ่ะ status มันเป็นแบบไหน
เพราะตอนที่เราชาร์จเต็มไอ้นี่มันมันอยู่ที่สิบเอ็ดกว่าๆใช่ป่ะประมาณนั้นอืม
อ่า อ่าอ่าใช่ใช่สิบเอ็ดกว่าๆคนอื่นสิบสี่กว่าหมดเลย
อืม อืมอืม
มีสิบห้าหัวท้ายนิดๆหน่อยๆใช่ไหม
อืม
ค่า ซี ซี เอ อยู่ที่หกร้อยยี่สิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อือหือ
ผมลองวัดตัวที่มันตัวดี มันจะประมาณหกร้อยห้าสิบครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือแบตดี อย่างเงี้ยอันไหนก็คือดีครับมาเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์หกร้อยสี่สิบห้า
อืมอืมอืมก็แสดงว่าไอ้นั้นแย่แน่อ่ะสมมุติลองลองลองเอาเอาเอาสักยี่สิบหกอ่ะ
ใช่ เนี่ยก็ประมาณหกร้อยสี่สิบห้าเท่ากับตัวนี้แต่ไฟมันโดนดึงจากตัวเสีย
อ๋อก็คือโอเคมีแกะดำอยู่หนึ่งตัวแน่นอน
ใช่ อ่าใช่
อ๋อจริงๆแล้วลองไอ้ไอ้นี้ก่อน
ใช่ครับลองอันนี้ก่อน
อ่าฮะสมมุติวิ่งไปมันยังชาร์จไฟไม่แม่นกิโลเมตรไม่ได้ค่อยมาว่ากันว่าตัวอื่นมีด้วยเปล่ารื้อกันใหม่อีกที
อ่าใช่ อ่าใช่ครับได้ประมาณนั้น
ได้ได้สลับตำแหน่งอันอื่นหรือเปล่าหรือไม่ได้สลับเลยพอสลับมันกันพยายามจัดเรียงให้มัน
สลับสลับ คือน้องมา
ให้มัน balance ให้มากที่สุดใช่ไหม
น้องมาเรียนอย่างนี้ เอาดีที่สุด จนถึงแย่ที่สุด เรียงเรียงกันมาเลย
อ่าฮะ
ปุ๊บ เสร็จปุ๊บจับคู่ เอาดีที่สุดแต่แย่สุดคู่กัน ดีที่สุดแย่สุดคู่กันเรียงเรียงอย่างนี้เป็นอีกหนึ่งแถว
อ่าฮะ
เสร็จปุ๊บแล้วก็เอาแพ็คมาสลับเหมือนเหมือนสับไพ่
อ๋อ
จุดสี่โวลต์
อืม
เจ็ดจุดสี่โวลต์อันนี้เจ็ดจุดห้าสิบ ผมก็จะเอา เจ็ดจุดสี่ แล้วก็ เจ็ดจุดห้าสิบ มากกว่า แล้วก็เรียงเหมือนกับว่าจากตัวเลขโวลต์มากไปน้อย
อืม
เพื่อจะเช็คว่าตัวไหนเนี่ยมันเสีย ในลำดับที่เท่าไหร่ อ่ะอันนี้เป็นบล็อกที่สิบเจ็ด
อ๋อก็คือคู่เอาต่ำสุดกับสูงสุด
อ่าใช่ครับพี่
มาคู่กัน
ใช่ครับอันดับแรกผมจะจับคู่ไปก่อน ผมจะเลือกคือคือให้บล็อกที่สิบเจ็ดอยู่ซ้ายมือผม
อ่ะแล้วบวกลบอ่านี่คนละทิศคนละทางออกแค่แค่แค่กลับ
อ่าใช่ครับ นี่ผมใช้แค่ตำแหน่งแบตอย่างเดียวแล้วต่อไปเป็นคู่ เรียบร้อยครับพี่ทีนี้แบตโวลต์แต่ละอันเท่ากันเป๊ะทุกตัว แล้วก็
อ๋อก็คือเขี่ย balance มัน
อ่าใช่ครับ เกณฑ์ในการดึงถูกดึงพลังงานก็เท่ากันทุกตัวอ่ามาฝั่งนี้เป็นสิบเจ็ดนะ
เสร็จปุ๊บก็ แพ็ค โยนกลับเข้าไปในรถ
อือฮึอืม
แล้วคราวนี้ก็สตาร์ทเครื่องเพื่อชาร์จไฟกลับเข้าไปแล้ว recheck ดูว่า ตอนจบแล้วกระแสเป็นยังไง
เนี่ยเราเราชาร์จด้วยการสตาร์ทเครื่องด้วยนะใช้รถมันเองไม่ได้ไม่ได้ใช้อะไรอย่างอื่นมันกระตุ้นเลยนะอ่ะ
ใช่ ใช่
อืม
ผลสรุปออกมาก็คือ สิบห้ากว่ากว่า ทุกอันเลย
อืม
ก็วิ่งปกติสิบห้ากว่าหมด
ใช่ครับ อุณหภูมิก็จะ drop ลง
อืม ก็คือเมื่อกี้ที่แบบว่าบอกว่ามันต่ำๆลง ก็เป็น stable ละ
ใช่ครับ
คือปัญหาตัวเดียวแท้ๆเซลล์เดียว ทำให้รวนอย่างนี้เหรอ
ครับคือโค้ดขึ้นก็คือมีตัวนั้นที่ทำให้โค้ดขึ้น
อ๋อ
มันก็อาจจะเป็นสองประเด็นเนี่ยประเด็นแรกก็คือแบบเพราะว่าตัวที่ตัวที่ไปดึงเขาให้มันแย่ลงมามันไปดึงมาก
อ่า อืม
เพราะตัวอื่นมันใกล้เคียงกันคราวนี้มันก็จะทำให้โหลดไอ้ไอ้ประจุไฟไอ้ voltage นี่มันคืออะไรนะอ่า
กระแส
กระแส
อ่า
กระแสไฟมันก็ออกมาเสถียรดีขึ้น
เสถียร อ่า
กับอีกอันนึงมันอาจจะเป็นการที่เรา discharge หมดแล้วก็ชาร์จใหม่ด้วยแหละ
อ่า
ไม่รู้เหมือนกันอันนี้อันนี้เรื่องทางทางเทคนิคและทางทางเรื่อง
ใช่
อ่าไฟฟ้าแล้วอ่า
อ่ะก็สรุปก็คือตอนจบก็คือกระแสเท่ากันสิบห้าโวลต์สิบห้ากว่าๆทุกลูก
อ่าฮะ
อ่าฮะแล้วก็ ลองขับมาจากสุขาภิบาลห้ามาถึงตรงเนี้ย ลาดพร้าวแปดสิบเหม่งจ๋ายเนี่ย
ถึง
อ่าผมได้ตัวเลข สิบหกกว่าๆสิบเจ็ด
กิโลลิตอืม
กิโลลิตร กลับมาแล้ว
อืม
จากเดิมมันสิบสองกว่าสิบสามอย่างอย่างเงี้ย
ซึ่งเมื่อก่อนเดิมมันคือสิบหกกิโลลิตรใช่ไหมอ่า
ใช่ งี้สิบหกสิบเจ็ดกลับมาแล้วก็ถือว่า โอเค
กลับมาปกติ
อ่ะ กลับมาปกติกลับมาเป็นไม่มีปัญหามันจะใช้ได้ยาวนานขนาดไม่รู้นะแต่ว่าจะ แต่ก็ได้ทำคอนเทนต์ให้คนดูได้ดูแล้วว่ามันซ่อมวิธีการซ่อมเขาทำแบบนี้
อือฮึ
ถ้าไอ้แบบเนี้ยไอ้แกะดำเนี่ยมันมี สามสี่อันก็คงจะต้องเปลี่ยนเยอะกว่านั้นแต่เราเจอว่าหนึ่งอันที่แปลกแยกกว่าคนอื่นเขา
แต่ตอนที่วัดตอนแรกเลยพี่จำได้ช่างแบงก์ก็บอกว่าเออมันมีแผงหนึ่งเนาะแต่เขาบอกจริงๆมันมีประมาณเก้า
เก้าลูก
เก้าคู่หรือเปล่า
แปดคู่ประมาณนี้
แปดถึงเก้าคู่ที่มันเออดูแล้วมัน
ต่ำกว่า
ด้อยกว่าตัวอื่น
อ่า
อืม
ก็คือไอ้ตัว
แต่อันเนี้ยหลักๆมันด้อยกว่าเยอะๆเลยชัดเจนเลยอันนี้ตัวนี้
อ่า น้องก็เลยบอกว่าตอนที่ผมถึงบอกไงว่า เราจะเปลี่ยนแพ็คไอ้แพ็คนั้นอะที่มีปัญหาออกไปเลยไหม
อืม อืมอืม
ก็ทำได้แต่ หรือจะลองแค่อันเดียวก่อนแล้วลองเช็คดูว่า recharge กลับเข้าไปแล้วมันเท่ากันหรือเปล่า
อืมอืม
ซึ่งผลออกมาก็คือว่าเท่ากัน อ่าไม่ surge ไม่ไม่ไม่กระแสไม่ไม่แปรปรวนขนาดนั้นละ
ยังไงก็ตามเดี๋ยวเราลองวิ่งอยู่สักอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์เรามาอัปเดตอีกทีนึงนะครับ ใช่ไหมมาดูว่าเป็นยังไงโอเคไหมวันสองวันก็อัปเดตเรื่อยๆเดี๋ยวเราเก็บไว้
อ่าฮะ ใช่ อ่าเพราะน้องใจดีนะให้ตัวอย่างมาเต็มไปหมดเลย
อือฮึ
อ่าฮะก็วิธีการดู ก็คืออ่ะอันนี้ แบตเตอรี่อันนี้คือ Gen หนึ่ง
อืม
Gen หนึ่งที่มากับรถ
อ่าฮะ
อ่าฮะหน้าตา
มันก็เหมือนกันนี่
ไม่เหมือน
อืม
หน้าตามันจะเป็นแบบนี้คนดู มันจะเป็นร่องๆอย่างเงี้ยมันจะเป็นร่องๆดำๆดำๆดำๆอ่าฮะส่วนอันเนี้ย
อ๋อ
อันนี้คือ Gen สอง ค่อนข้างเรียบ อ่าฮะ ค่อนข้างเรียบก็วิธีการดูว่าถ้าสมมติเอาไปซ่อมแล้วเขาเอาแบตเก่าแบตใหม่มาให้เนี่ยก็ดูอย่างนี้ก็ได้ถ้ามันไม่เหมือนกันเนาะ
แต่มันมีข้อคิดอันหนึ่ง
อ่า
เพราะว่าเราเคยพูดไว้ว่าแบตเคลมศูนย์
อืม
เป็นแบต เก่าหรือเปล่า
อืม
แต่ว่าอ่ะ มีบาร์โค้ดเห็นไหมครับ
อ่า
เดี๋ยวไม่เห็นเดี๋ยวจะซูมให้อีกที
อ่า
ทำไมมันเป็นไอ้ คิว อาร์ code
จะโค้ด อ่า
พอสแกนเข้าไป
ก็อาจจะเช็คได้ว่าเอ่อมันผลิตเมื่อไหร่อะไรยังไงอ่า
ปีผลิต อืม ตัวนี้
อันนี้
ผลิตปี
ปีสิบเก้า
อ่าเปลี่ยนตอนปี
ปียี่สิบ
อืม
สิบเก้าเดือนหกนะอันเนี้ย
ก็ ก็คือมันเป็นการ ผลิตใหม่ปีสิบเก้าแต่ผลิตยังไงอันนี้ไม่แน่ใจไส้ในไม่แน่ใจอาจจะมีการช่างนี่เขาบอกจริงๆเขาเคยไปเจาะดูอะไรดูเพื่อจะพิสูจน์มันเป็นยังไงอันนี้เราไม่รู้แต่ว่าก็คือมันเป็นการผลิตใหม่อ่ะปีสิบเก้า
อืม อืม อืม
ในเคสเนี้ย
อาจจะ repackage แหละผมว่า
ข้างในไส้ในอาจจะมีการ refurbish หรืออะไรอันนี้ไม่รู้
อ่า
แต่ว่าใช่ก็ก็อุ่นใจระดับหนึ่งคือไม่ใช่แบบ เอาแบตปีหนึ่งสอง
อ่าฮะ
ที่สภาพยังดีอยู่มาให้เรา อันนี้เป็นแบตปีหนึ่งเก้า
อืม
นะครับ อันนี้คือที่ที่โตโยต้าเขาเคลมที่เราเคลมโตโยต้าแล้วก็เปลี่ยนมาให้
อ่าอ่ะอันนี้แบตไทยแรกที่ที่เจอว่าเป็นเป็นแบบนี้เนาะ
อือฮึ
นี่แบตโตต้าแหละแน่นอน
โอเค
อ่าฮะใช้ด้วยกันได้นะครับสลับกันได้ถ้าสมมุติจะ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 บิวอ่ะ
ใช้จริงๆใช้ได้อือ
ใช้ได้ใช้ได้ อ่าแบบที่สองก็คือ แบตจีนที่ผมเคยเคยเอาตัวอย่างให้ดูแล้วเดี๋ยวขึ้นภาพให้ ก็บอกสีส้มๆอ่าอันนั้นก็จะราคาเจ็ดหมื่นกว่าบาทแล้วแต่เจ็ดหมื่นแปดหมื่นแล้วแต่แล้วแต่ร้านก็จะเป็นทางเลือกที่สอง
อืม
ทางเลือกที่สามก็คือแบตลิเธียม
เดี๋ยวนะโทษทีเจ็ดหมื่นแปดหมื่นราคาขายในเมืองไทยตามอู่นะที่เรา
อ่า อ่าอ่าอ่า
ราคาต้นทุนเดี๋ยวมีคนถามบางทีมันไป search ซื้อจากต้นทางอาจจะถูกกว่านั้น แต่อันนี้คือหมายความเขาเอามาประกอบให้เสร็จพร้อมใส่รถเรา
อ่าไม่รู้ ใช่ อ่าก็มีคำพูดจากเจ้าของอู่หลายๆอู่ที่เราไปไปไปถามมาแหละตอนที่จะซ่อมอ่ะเขาก็บอกว่าราคานี้
อืมอืม
รับประกันสามปี อ่าประมาณนั้นนะก็เป็นอีกทางเลือกที่สอง ทางเลือก ทางเลือกที่สามคือลิเธียมที่เคยเล่าให้ฟังไปแล้วว่าโอเคราคาอาจจะแพงกว่าหมื่นกว่า
อืมอืม
อ่าฮะ มีช่างแบงค์บอกมีทางเลือกที่สี่ด้วยคืออย่างนี้แบบจีนทำสีเขียวๆอยู่บนแพ็กเกจแพ็กเกจคล้ายกันกับตัวแบตแท้
อืม
ขนาด เท่ากัน
คือเขาทำมาให้ใส่เคสเดิมอ่ะพูดง่ายๆใช่ไหม่
ใช อันเนี้ยราคาถูกลงบอกว่าประมาณไม่เกินห้าหมื่นต่อแพ็คทั้งแพ็คเลยนะ
อันนี้อันนี้ตัวนี้ก็เป็นนิกเกิล นิกเกิล metal hydride เหมือนเดิม
เพราะ เพราะเอามาจากอันนี้
อ๋อเอาไส้มาจากไส้เอาผาด
เอาผาดเนี่ยแบตเอาผาดเป็นแบบนี้นี่เอา
จริงๆไส้ในเห็นไหมมันไซส์เท่ากัน
อืม
เนี่ยเทียบไซส์นี่มันเท่ากัน
แต่อันนี้มันเหมือน
แต่เพียงนี่มันยาวกว่าเพราะพื้นที่มันเยอะกว่า
เออ อ่า นั่นแหละน้องก็เอามาให้ดูเนาะนอกจากเปลี่ยนตัว แบตเตอรี่แล้วเนาะ มีตัวนี้ด้วยนะครับเขาเรียกว่าอะไรอะ ทองแดงที่มันเชื่อมกันระหว่างสองเซลล์อะอย่างเงี้ย มันจะอยู่อย่างเงี้ย
ไม่ต้องไปใส่มันนะ
อ่ามันอยู่ มันจะอยู่อย่างเงี้ยคนดูเออมันจะเป็นอย่างเงี้ยเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะ
อื ม อืม
ตัวนี้มันเป็นทองแดง แล้วก็ พี่น้องจะเห็นว่ามันเสียเวลาเวลามันเก่าๆมันจะมีคราบตะกันคราบแบบเนี้ย เนี่ยสีฟ้าๆอย่างเงี้ย มันค่อนข้างจะสกปรกแล้วมันก็อาจจะทำให้มันส่ง ส่งกระแส ไฟอ่ะ
อืมอืมอืม
ได้ไม่ดี ก็อาจจะเป็นประเด็นหนึ่งอันนี้หนักเลย น้องบอกว่าล้างให้ก็ได้ถ้า วิธีการล้างคือเอาเนี่ยโยนใส่ เป็ดอ่ะ
อ๋อเออ
เออ
จริงๆมันก็น่าจะเพราะมันจริงๆมันไม่มีอะไรเนาะ
โยนใส่เป็ดนี่คือไม่ใช่เป็ดวิ่งวิ่งนะไอ้น้ำยาล้างห้องน้ำอ่ะคุณดู
จริง อืมอืม อืมอืมอืม
อือฮะ
จริงๆมันก็น่าได้นะพวกนี้เพราะจริงๆก็ทองแดง
แต่น้องก็เปลี่ยนให้ใหม่
ระวัง ระวังฟ้าผ่านะทองแดงเนี่ย
เดี๋ยวน้องเปลี่ยนให้ใหม่เปลี่ยนเป็นสีเงินเงิน เป็นนิกเกิล
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
เออก็บอกว่าก็ชนิดเดียวกับแบตเตอรี่ก็นำกระแสได้ดีกว่า ไฟแรงกว่า
ว่ากันไป
เออแต่ว่าจะบอกว่าไอเนี่ย มันมัน
เห็นเขาไม่อยู่เต็มเลย
เอออันนี้เลอะเทอะจริง
สรุปค่าซ่อม
ค่าซ่อม
หมดไปเท่าไหร่
ผมเปลี่ยนหนึ่งตัวเซลล์เนี้ยหนึ่งตัวถ้วน
เปลี่ยนเปลี่ยนแค่หนึ่งตัว
หนึ่งตัวถ้วน ค่าตัวของไอ้หนึ่งเซลล์ที่เปลี่ยนเนี่ยคือสลับเอา used มาใช้นะครับ ตัวที่มีคุณภาพดีเอามายัดใส่เนี่ย ค่าตัวเนี่ย น้องคิดอยู่พันห้า
ครับ อันนี้อู่นี้นะครับพันห้า
อ่าพันห้านะ อันเนี้ยราคาพันห้าแล้วก็มีค่าแรงกับค่าบริการกับค่ารับประกันอยู่ที่ประมาณอีกสี่พัน
ก็ทั้งหมดวันนี้หมดไปสี่พันเอ้ห้าพันห้า
ใช่
ก็คือจริงๆรื้อถอดข้างหลังออกมารื้อเบาะอะไรจริงๆใช้เวลาสองสามชั่วโมงเหมือนกันแต่เขาทำจนชินนะครับ
อ่า
ทำจริงๆรื้อแบบแป๊บเดียวครึ่งชั่วโมง
อืม
แต่ว่าก็รื้อออกมาเอาทุกอย่างมา test
อืม
มาเสร็จแล้วมามาประกอบมาทำนู่น test อะไรเสร็จใส่กลับเข้าไป
ใช่ ซึ่งโชคดีเพราะว่ามันมันมีปัญหาอยู่ที่แกะดำมีแค่หนึ่งตัวไงถ้าสมมุติว่า
อืม
ถ้าสมมุติวัน วันนี้ผมตัดสินใจเปลี่ยนเปลี่ยนแปดอัน
อืมอืมอืม
ก็ลองคูณ
อืม
ใช่ไหมมันก็เท่าไหร่อ่ะ
หมื่นสอง
อ่ะหมื่นสองค่าแรงสี่พันก็หมื่นหมื่นหกอ่าหมื่นหกก็คืออยู่ในราคาที่เราว่าว่ากันนั่นแหละหมื่นกว่าสองหมื่น
อ่า ก็ยังอยู่ไม่ถึงสองหมื่นอ๋อ ก็ตอนนี้ก็อาจจะประมาณเหมือนกับได้แบตอาจจะ
แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ let's say
คิดว่าอย่างนั้นจริงๆตอนนี้มันก็อาจจะแปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะอืม
เออเพราะว่ากระแสมันคงที่มันไม่มีมันมีอะไร
อืม ต้องดูก่อนนะต้องดูอีกสักระยะหนึ่ง
อืม ก็ใช้ได้อยู่ ผมว่า ต้องไม่รู้ว่าจะนานขนาดไหนนะเดี๋ยวเดี๋ยวมาอัปเดตกันทีหลังแล้วกันว่าว่ามันจะเสียอีกทีเมื่อไหร่
จริงๆอันนี้คือทางเลือกนะครับทางเลือกจริงๆก็คืออย่างที่บอกว่าเนี่ยลดราคาขนาดนี้เราจะไปซ่อมเจ็ดหมื่นแปดหมื่นแสนหนึ่งยังมีมีบางคนก็มีมีคอมเมนต์เข้ามาบอกว่าโอ้ยเจ็ดหมื่นผมต้องใช้ให้ได้อีกสิบเจ็ดปีดิพี่อย่างเงี้ยอ่ะมันก็จริง
อ่า ก็จริงก็ไม่ได้ผิด
อ่ะ อืมแต่อย่างนี้ก็ห้าพันห้าถ้าเราซ่อมได้วิ่งอีกปีสองปีโอเคไหมล่ะ
อ่า ใช่
ถ้าเสียผมกำลังมองนะจริงๆทำไมถึงแนะ มันกลับมาทำไมเราถึงแนะนำรถ hybrid ไง
อืม
เพราะจริงๆแล้วเดี๋ยวนี้มันซ่อมไม่แพงไง
ใช
คือมี่ ช่างทำกันเยอะรื้อกันเยอะ
ใช่
ของมันเนี่ยของบอกแบตเสื่อมแล้วทำไงมันเสื่อมของคนอื่นแต่จริงๆมัน มันเป็นแพ็ครวมๆมันยังใช้ได้ไง
อืม
ก็เอามาใช้อย่างนี้ได้อีก
แต่ว่าไอการซ่อมเนี่ยมันคืออยู่ในซีรีส์นี้เท่านั้นนะ
อ่าอ่าอ่า
ซีรีส์แบตเก่านะ ถ้าสมมติคุณไปเอาแบตจีนแบตท่องแบตกระเป๋ออะ
ที่เราเห็นที่เราเคยเอาภาพไปดูนะ
เออ ผมไม่แน่ใจว่าอันนั้นเสีย สมมุติเสียหนึ่งเซลล์แบบเคสเดียวกับผมอะ คุณคุณจะมีอะไหล่หนึ่งตัวไหมอะ
อืมอืม อืมอืม
แต่อันนี้มันมีพวกของมันอะ
อืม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 
เออเออนึกออกไหมพี่น้องเออมันเป็นแบบนั้นนะครับ
เดี๋ยวขอฝากรายละเอียดมาให้ช่างแบงค์นิดนึง
อ่า
แนะนำก็ขอแนะนำมานิดนึงก็แล้วกันเออก็ช่วยอธิบายอะไรเยอะแยะแล้วก็เราได้ถ่ายเก็บรายละเอียดเยอะแยะเลยแล้วเดี๋ยวใส่รายละเอียดไว้ขึ้นบนหน้านี้เลยก็ให้ก็แล้วกันแล้วจะแปะไว้ใน
ได้
description ให้ด้วย
ได้
จะมีชื่อร้านเขาชื่ออะไรอยู่แถวสุขาภิบาลห้า
อืม
รามอินทราครับ
ได้
ใกล้ๆแถวนั้น
อือฮึ
นะครับ ก็แล้วก็ช่วยกันนิดนึงนะครับ
โอเค ก็ ตอดแล้วนะครับ Camry Hybrid ผม ก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ได้
โอ้ยเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วเครียดเครียดแบบโอ้เจ็ดหมื่นทำไงวะกูตังค์ไม่มีแล้วงานนี้เออ
ให้ด้วย เอ อนี่ยิ้มได้แล้วนะครับ มันหลักพันแล้วคุณดู แล้วก็ถ้ามันมีประโยชน์ฝากแชร์ให้เพื่อนๆที่ใช้รถ รุ่นนี้หรือซีรีส์นี้ Toyota Hybrid เนี่ยครับเผื่อเป็นข้อมูลให้เพื่อนๆเขาได้ตัดสินใจเผื่อเขาเสียจะได้มีข้อมูลเนาะ
ถ้าใครมีข้อมูลเคยซ่อมกันแบบนี้ก็ส่งมาแชร์กันด้วยนะครับ
อืม
อยากรู้เหมือนกันเออแล้วมันเป็นยังไงต่อไปอนาคตเป็นยังไงแต่วันนี้เราอย่างที่บอกเราเห็นจริงๆเรามาวัดเอาค่ามาวัดเอามาเทียบมาดู
อืม อืม
มันเห็นไงเห็นกับตาไง
อืม
คือช่างเขาไม่ได้แอบไปซ่อมข้างๆแล้วมาบอกแล้วเอ้ยอย่างนี้อย่างนี้นะอันนี้ก็เป็นไงเขาบอกงั้นจริงๆ
อืม อืม
แล้วก็ก็ มันก็ไปได้ของมันนะนะ
เออก็เห็น Data ชัดเจน
อืมอืม
โอเค ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเรากดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณครับ
Comeback car, Bangkok the Boulevard, from the east to the west, dreams never scarred. Through ancient whisper, streets pull me far. Every corner a legend, I'm the